สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวพัฒนาทุกสูตรครับ มาสรุปให้ท่าน ได้ชมกันอีกงวดหนึ่งสำหรับงวด ประจำวันที่ 29 วันศุกร์ครับ ก็จะเริ่มจาก หลักร้อยก่อนครับ หลักร้อยงวดที่แล้วผมเพิ่มหลังๆมาผมเพิ่มเป็นเลข4ตัว เพราะสูตรเดิมมันมีแค่3ตัว 3ตัวแต่มันมาตัวหนึ่งคือหลักร้อย อย่างงวดที่ มันออก7162เนี่ย ถ้าเราจับ3ตัวมันก็จะมี6 8 9ทีนี้ผมจะเพิ่มตรงนี้มาอีกตัวหนึ่ง มันก็จะได้162งวดที่ผ่านมาก็4ตัวเหมือนกันก็เข้าไปที่หลักร้อยคือเลข4ออก480อย่างงวดนี้ ผมจะให้ท่านดู ตัวเลขสูตรหลักร้อยนี่ก่อนครับ งวดนี้มันออกเฉียงแบบนี้ มันมา71ใช่ไหมตรงนี้ก็ออก62ตรงนี้ งวดถัดมามันออก480 3ตัวตรงๆนะครับตรงนี้ มันมาแบบนี้และมันก็มาแบบนี้ครับ นี่เท่ากับว่า งวดนี้ถ้าเราทำหลักร้อยขึ้นมาจาก4ตัวจะลดเหลือ2ตัวก็จะมี71 82เราลองมาดูว่า7182ตรงนี้มีอะไร ก็เท่ากับว่ามี8กับ1ก็จะได้2ตัว8กับ1ตัดออกมาแล้ว4ตัวเหลือ2ตัว งวดถัดมาที่มันออก1480ถ้าเราเอา37กับ48มาตัดตรงนี้ ก็จะได้4กับ7ตัดออกมาแล้วครับ2ตัวจะเหลือ4กับ7งวดนี้ มี7กับ1แล้วก็8กับ2นี่ครับ71 82เท่ากับว่า3ตัวครับจาก4ตัว ส่วนงวดนี้ ก็จะเหลือ7 8แล้วก็1เพราะว่ามันมีเลขตรงกันอยู่3ตัว ถ้ามันออกไขว้แบบเนี้ย ตัวเลขก็จะอยู่อย่างนี้หลักร้อยเนี่ยครับให้ท่านดู4ตัวตรงกลางนี่จะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็มาเทียบตรงนี้ ตรงนี้ก็มี3 4 8 7นี่ก็มี4กับ7อันนี้ก็มี7 8 2 1 7 8เท่ากับว่ามี7มี8มี1สำหรับหลักร้อย ต่อไปครับ เป็นสูตรที่งวดที่แล้วมันเข้าครับผมจะเอาสูตรที่เข้ามาให้ท่านสรุปให้ท่าน เราไม่ต้องไปเอาสูตรที่มันไม่เข้าเราก็ไม่ต้องเอามา อย่างงวดที่แล้ว ลาวพัฒนาสูตรนี้ มันเข้าเลขแบบนี้ครับ ที่เราไม่ได้ตีเส้น ถ้าเราจับ80เราก็ถูกไปแล้ว80งวดที่ผ่านมา งวดนี้ผมก็เลยจับ46 08แล้วก็24นี่ครับ งวดที่แล้วมันออก3ตัวคือ480แบบนี้ ที่เราไม่ได้ตีเส้น งวดนี้ผมจับ3ตัวให้046นี่ครับ ชุดเดียว งวดที่แล้วถ้าเราจับ แบบนี้0เป็น8เป็น4นี่ครับ480ก็จะได้แบบนี้ งวดนี้ผมก็เลยจับ046ตรงนี้ ดูว่างวดนี้มันจะมาอีกไหม ถ้าจับแบบนี้ แล้วก็สูตรหนึ่ง งวดที่แล้วเข้าตัวเด่นครับ1กับ4นี่ครับ3ตัว เข้า1 4 2ตัวข้างหน้า2ตัวล่างไปงวดนี้ก็ให้5 9 8เด่นที่เลข5สำหรับลาวพัฒนา1สูตรนี้ครับ แล้วก็สูตร งวดที่แล้วมี2สูตร สูตรใหม่ทั้งคู่เลยครับ นี่สูตรนี้ ที่คำนวณใหม่2สูตร งวดนี้เลข6ตัวนี่เข้าไป4ตัวเลยครับ1480สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ งวดนี้ เลข6ตัวนี่มี5 7 8 1 2 4ครับ ให้ท่านดูเอา งวดที่แล้วเลข6ตัวเข้าไป4ตัวสำหรับสูตรนี้ งวดนี้ได้แบบนี้ครับท่านก็ จับคู่เอาอันนี้ผมจับให้คร่าวๆ ท่านชอบตัวไหนท่านก็จับเอาครับ เลข6ตัวเป็นสูตรใหม่ครับงวดที่แล้ว เข้าทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็3ตัวด้วย4ตัวว่างั้นครับ มันออก1480เลย เนี่ยครับ เข้าไปเต็มๆ6ตัวมา4ตัวถือว่าคุ้มครับงวดที่แล้ว แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรใหม่ ที่มาคู่กันกับสูตร ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับ งวดที่แล้วมันก็ออก1480ตัวเนี้ย เข้า4ตัวเลยครับ และอันนี้คืองวดใหม่ นี่ครับ เป็นตัวเลขตัวเดิมครับ คำนวณแล้วได้เลขตัวเดิมเหมือนเดิมครับ801457เหมือนกัน นี่ครับ เป็นเลขตัวเดิม แล้วเอามาเทียบกับสูตรนี้ มีเลขไหนที่มันตรงกันครับ2สูตรนี่ครับงวดที่แล้วมันเข้า4ตัว ก็จะมี57 8124 57 8124มี5มี7มี8มี1นี่ครับ ตรงกัน5ตัว2สูตรนี้ ไม่แน่ครับ อาจจะมาอีก4ตัวก็ได้ ตรงกันที่57นี่ครับ57แล้วก็148ตรงกันครับ57 148 2สูตรครับตรงกันที่57 57 1 4แล้วก็8นี่ครับตรงกัน สำหรับ2สูตรนี้ นี่ครับ ตัวเลขตรงกันที่57 148ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูครับ2สูตรนี้ ถ้ามันมาคู่กัน ก็เข้าคู่กันทั้งคู่ ส่วนสูตรนี้ งวดที่แล้วก็ เข้าไปที่เลข4ครับเห็นไหม แล้ว14มันมาตรงนี้ได้ตรงนี้ได้344ก็มา4งวดนี้ได้662ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ เลข6อาจจะมาก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เข้าหลักร้อยไปเนี่ย4ตัวจะมาหลักร้อย งวดนี้4ตัวก็มีหลักร้อยก็มี4 5 6 8มี4 5 6 8ครับสำหรับหลักร้อย ถ้ามาเทียบกับสูตรนี้ ได้8ตัวเดียวครับ ห้องวันนี้ตัดออกมาเหลือ3ตัวคือ7 8 1เท่ากับว่า มี8ตัวเดียวครับ คือตัวนี้ หรือ8จะมาหลักร้อยก็ไม่รู้ครับก็แล้วแต่ท่านจะจับเอาครับ ชอบใครชอบ แบบไหนก็จัดไปครับ แล้วก็สูตรนี้ ก็หลักร้อยก็เป็นเลข4แล้วตรงนี้มันมา80เลข3ตัวครับตรงนี้ก็มี1441ตรงนี้ได้85กับ74และตรงนี้ก็มี314 3ตัวนี้ก็จะมาตัวหนึ่งครับ สูตรนี้ งวดที่แล้วมันเข้าบนไป80งวดนี้3ตัวก็มี314นี่ครับ ต่อไปสูตรนี้ นี่ก็ใหม่เหมือนกันงวดที่แล้วสูตรนี้เด็กเด่นเข้าไปที่8ถ้าเราจับคู่ตรงไม่ได้ตีเส้นเนี่ยมันก็จะได้80ไปคู่หนึ่งก็เข้าบนไปแล้วก็มี4เท่ากับว่า480เลยสูตรนี้สูตรใหม่เหมือนกัน งวดที่แล้วลงไป ก็เข้าไปที่เลข8ก็เด่น8กับ2งวดนี้เด่น4กับ8ครับ สูตรนี้จะไปตรงกับอีกสูตรหนึ่งที่จะได้046ตรงนี้ครับ นี่ครับ46 046งวดที่แล้วมันออก480งวดนี้จะไปตรงกับอีกสูตรหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ เอาเลขมาสรุปให้ทุกท่านได้รับชมเรียบร้อยครับ ก็ จะแนะนำอีกสูตรหนึ่งครับเป็นสูตรใหม่เลย สูตรนี้ น่าจะเป็นสูตรไฮไลท์เลยผมว่า สำหรับค่ำคืนนี้ นี่ครับ เข้ามา1 2 3งวดนี้จะเป็นงวดที่4ลาวพัฒนาถ้ามันเข้าไม่กี่งวดแล้วมันจะเข้าครับงวดที่4ที่5นี้จะเข้าอยู่ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูครับตัวเลขมันโดดเด่นครับสูตรนี้ นี่ครับจับคู่แล้ว มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับสูตรนี้ นี่ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าไป14แล้วก็ได้0มาตัวหนึ่ง งวดนี้ ตรงกันที่เลข4ผมก็เลยจับ40 04 24 42 54 74แล้วก็44ก็คลิปนี้ก็เอา ลาวพัฒนามาสรุปให้ทุกท่านเรียบร้อยครับก็ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ